นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่
มาแล้วครับมาแล้ว มากันแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูแดงคุณปลื้มมาแล้วครับก๋วยเตี๋ยวหมูแดงธรรมดาอิ่มแบบแน่นๆเพียง30
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
บาท 30 บาท 30 บาทเท่านั้น พิเศษอิ่มแบบจุกๆเพียง40 บาท 40 บาท 40 บาทเท่านั้นก๋วยเตี๋ยวหมูแดงเจ้าเด็ดอร่อย
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
มาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้วครับ อร่อย ครบจบในถ้วยเดียว เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี สะอาดปลอดภัยหรือจะโทรสั่งได้ที่ 0935280329 เชิญครับ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
เชิญครับ
ดังดังข้างในว่าโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงทงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหันหลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดง